การที่คนเรา เป็นเจ้าเข้าทรงแล้วรู้อดีตชาติรู้อนาคตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นเพราะอะไรถึงทำให้ดวงผูกกับสิ่งเหล่านี้แล้วการเป็นเจ้าเข้าทรงมีอันตรายกับชีวิตคนทรงหรือไม่ครับ
ถ้าทำดีก็ไม่เป็นนะฮะแบ่งกันคนละครึ่งไง <laughs> ถ้าทำไม่ดีมันก็เป็นนะฮะ มันอยู่ที่การกระทำปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ต่อนะครับในเว็บพิมพ์มาบอกว่า แถวบ้านมีเจ้าเข้าทรงแต่เขาเข้าทรงแล้วเขาเอาเงินไปสร้างวัด แต่เขาก็ไม่ได้รวยอะไรก็คืออยู่ระดับกลางมีกินไม่มีอดอย่างนี้ถือว่า
ไม่รวย เขาสร้าง
เขาเป็นเจ้าเข้าทรงที่ทำบุญต่อบุญใช่หรือไม่ครับ
ถูกนะเขาต้องการทำบุญ
เพราะว่าผมสังเกตว่าเขาจะแม่นมาก
ต้องการ แม่นเสียถ้าเขาทำไม่เอาประโยชน์มากเขาก็แม่นนะฮะ ก็ได้เงินแล้วไปทำบุญไม่แม่นได้ไงล่ะ และไอ้ภพภูมิแถวนั้นที่เกี่ยวข้องอะ ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วฮะ เพราะมันต้องแม่นอยู่นะถ้าทำอย่างนั้นนะ เอาไว้พอเลี้ยงชีพแค่นั้นเอง นอกนั้นก็บริจาคไปหมดเนี่ย ยังไงก็แม่น <laughs> แต่มีน้อยนะอย่างนั้นนะมีน้อยนะไม่ใช่มีมากหรอกครับ บางคนก็หลงไปเลยก็มี หลงว่าตัวเองเป็นเจ้าไปเลยก็มี <laughs> นั่นน่ะตัวสำคัญแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าก็จะหนีแล้วนะหลงไป
ทีนี้ต่อนะครับเขาถามว่าหลานฝันว่าพ่อแม่พี่ชายปู่ย่าเสียชีวิต นะครับบ่อยมากมากเป็นเพราะอะไรครับหลวงตา
มันไม่เป็นเพราะอะไรเนาะ เขาก็ดีไปเรื่อยๆนะ ในโบราณนะสังเกตนะ ฝันพ่อแม่ญาติพี่น้องตายนะ ส่วนมากจะดีทุกคนนะ แต่ถ้าฝันว่าฟันหักละไม่ได้หรอกฮะตาย
Confirm
ลักษณะอย่างนั้นนะพูดถึง
ครับ
คือสัมผัสมาแต่เด็กๆแล้วฮะ
ครับ
แถวบ้านนะ ถ้าญาติฝันว่าฟันหักแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก็มีคนตายฮะ ถ้าฝันว่าตายเนี่ยเดี๋ยวก็มีโชคนะบางคน ดีด้วยคือ ฝันว่าตายแต่ยังไม่ตายไงมันก็ต้องใช้กรรมในความฝันไป การ รับใช้กรรมท่านว่ารับใช้โดยความฝันก็มี
ต่อนะครับหลวงตาเขาถามมาว่า ขอหลวงตาเมตตาสอนวิธีง่ายๆ ในการบันทึกบุญในแนวทางหลวงปู่ดู่แบบง่ายๆ
โอ้โห
และได้เยอะๆมีหรือไม่ครับ
ปกติท่านให้ทำ24 ชั่วโมงอยู่แล้วฮะ สมัยที่ท่านสอนอะ ถ้ามาตื่นขึ้นก็ต้อง สวดมนต์ก่อนภาวนาก่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาก็คุกเข่า พุทธังชีวิตตังถวายชีวิตไปแล้วก็กราบ แล้วก็สวด เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำก็สวดไปเรื่อยๆอาบน้ำพอจะอาบน้ำนี่ถ้าใคร จะทำกรรมฐาน คือไม่เกิดคือไม่ติดในสิ่งของที่ตัวเองมีก็คือต้อง สละเสื้อผ้าตัวเองที่ใส่อยู่ สละ อีมังสละ ทุกอย่างในตัว มันก็อาบน้ำใช่ไหมสละก็ทิ้งไปเลยใส่ตะกร้าให้เขาไปซัก <laughs> สละไง พออาบเสพก็สวดอยู่นั่น พอใส่ก็ต้องบังสกุลเอา คือเราชีวิตเราเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย แค่เสื้อผ้าหรือนาฬิกาที่ใส่พวกอะไรเนี่ยสร้อยเส้ยนี่แหละ วิธีการสละและบังสกุลเนี่ยเขาจะทำบ่อยๆ อ้าววัดดี ก็อย่างนั้นน่ะท่านให้ทำอย่างนั้นทุกวัน กลับบ้านก็ออกจากบ้านก็ต้องสละ อ้าววัดดี
ครับ สาธุครับ
ออกจากบ้านก็ สละบ้านฮะ ออกจากรถก็สละรถ เวลาเข้ารถก็บังสกุลรถ คือถ้ามันหายมันก็ คือเราสละไปแล้วฮะ แต่ไม่ใช่ทิ้งนะ <laughs> วิธีการสละ เหมือนกับ พระที่ท่านเวลาจะท่านจะห่มจีวรท่านก็ต้อง ปฏิสังขายโยเวลาท่านจะฉันก็ต้อง พิจารณาใช่ไหม เวลาท่าน จะสงน้ำท่านก็ต้องสละเหมือนกัน คล้ายๆกัน เนี่ยคือทำกรรมฐานอย่างเงี้ย สวดไปด้วยพิจารณาไปด้วย <laughs> แผ่ไปด้วยทั้งวันน่ะ จนนอน นอนก็สวดจนหลับ ตื่นขึ้นก็สวด แต่เวลาไหว้พระทุกครั้งกราบพระทุกครั้ง ต้องพุทธังชีวิตตังทุกครั้ง ถวายชีวิตนะ ถวายชีวิตนะ บูชาด้วยชีวิต คำแปลมันฮะ พุทธังชีวิตตังเมปูเชมินะ ทำได้ทุกวันเนี่ย ไม่กี่ปีฮะ เข้าใจฮะ อย่าลืมก็แล้วกันพอตื่นขึ้นก็ลืมไปเลยลุก <laughs> มันจะลืม ถ้าเราทำได้งั้นนี่เราจะไม่ลืมเราทำทุกวันนะ ถามว่าจิตเราอยู่ที่ไหนอ่ะก็อยู่นี่พลังงาน ที่เราทำนะ เข้าใจนะคนถาม เราไม่สามารถพิจารณาอะไรได้ขาดหรอก แต่เราเบนกระแสได้คือการสวด เบนไปให้สวด เพราะเราไปกระทบกระทั่งกับ ในบ้านเรามั่งถนนหนทางในที่ทำงานอะไรเนี่ยเราไม่สามารถจะนั่นได้หรอกแต่เราเบนได้ เบนกระแสได้เบนเอา เราไม่มีกำลังที่จะต้องไป ปะทะได้บางอย่างอะ ปะทะเสียงที่ไม่ดีที่เรารับนะครับไม่ได้ เราไม่มีกำลังถึงขนาดนั้นหรอก ถ้าเขาด่าเราเฉยๆได้โอเคนะฮะ แต่เขาด่าเราเราไม่ได้ยินเนี่ยก็โอเคนะเรามัวแต่สวดเราไม่ได้ยินนะ เราทำกรรมฐานในใจเราเนี่ยเราจะไม่ได้ยินนะ เป็นการ เบนกระแส สิ่งที่ไม่ดีออก เราไม่อยากรับ นี่จิตเราก็จะบันทึกบุญทั้งวันแหละทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน เข้าใจนะคนถาม
ครับ ทีนี้ต่อนะครับ ศาสตร์การดูลายมือไพ่ยิปซีสามารถทำนายอนาคตได้จริงหรือไม่ครับ
ศาสตร์เขาไม่ได้ดูในลายมือหรอกฮะ ลายมือเป็นสื่อเฉยๆฮะ มันเป็นการ เอาสื่อตรงนั้นเฉยๆจริงๆเขา คนที่ดูแม่นๆเขาก็เห็นแล้วล่ะ แต่โดยเอาวัตถุมาเป็นสื่อเฉยๆเฉยๆฮะ ไม่มีอะไรฮะ
ทีนี้ต่อนะครับ พญานาคมีจริงหรือไม่ครับหลวงตา
อ้าวไม่มีได้ยังไง พญานาคเขาเป็นเทวดานะ ส่วนงูคือบริวารเขานะ พญานาคก็เป็นเทวดา อยู่ในชั้นจาตุม ชั้นจาตุมมัน มีมากฮะเพราะว่าชั้นจาตุมเป็นชั้นที่อยู่ใกล้มนุษย์ที่สุด มันเป็นเมือง ไม่ใช่เมืองเดียวนะ หลายเมืองมากกันนาคมีน้ำที่ไหนมีนาคที่นั่น เพราะพื้นดินเนี่ย น้ำมันมากกว่าดิน มันมีเมืองนาคเมืองคุดเมืองคุดอยู่บนเขา เมืองยักษ์เมืองยักษ์ก็อยู่ตีนเขาอยู่ราบๆเมืองยักษ์ เมืองคุดเมืองนาค เมืองคนทันคนทันชอบเล่น ชอบร้องเพลง อยู่กับสัตว์ป่าอะไรพวกนี้คนทัน แล้วก็เมืองยักษ์เมืองครุฑเมืองนาค มันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเป็นเมืองเมืองไป เมืองลับแลเหมือนกัน มีหลายเมือง ไม่ใช่เมืองเดียว เหมือนมนุษย์นี่นะมนุษย์ก็มีหลายตำบลหลายเมือง